วิธีการพ่นไปยังไงครับที่ทำให้เราบูมลูกนะครับ
ก็พ่นเราก็ ว่าพ่นเข้าทรงใต้ใบด้วยแล้วพ่นลูกด้วยแล้วเราก็7
พ่นเข้าลูก
วันพ่นที7 วันพ่นทีครับประมาณนี้ครับ
อัตราส่วนนี้นะ
อัตราส่วนนี้ครับคือว่าเราบูมลูกเราก็ต้องถี่หน่อยครับให้ได้ผล
เราต้องการให้ได้ผลผลิตเนาะ
ครับ
ครับครับผม
ตอนนั้นผลประมาณ1 กิโล
ครับผมประมาณ1 กิโลครึ่งกิโล
เราพ่น7 วันครั้ง7วันครั้งจนผลมันได้น้ำหนักขนาดไหนครับ
ครับ น้ำหนักก็ขึ้นมา 4-5 โลแหละครับ3 ถึง
3 โลขึ้นนะคะ
5 โล 4 โลครับครับ
พ่นไป7วันในกี่ครั้งครับได้ถึงผล 3-5 โล
ก็พ่นไปละก็ ประมาณ 3 รอบเนาะ
เรื่อยๆเนาะมันไป 3 ถึง 4 ครั้งแล้วค่ะ
3-4 รอบแล้วครับ
4 รอบอะค่ะ
ครับ
ก็ประมาณเดือนหนึ่ง
ครับครับประมาณเดือนหนึ่ง
ค่ะ
จากโลหนึ่งที่ว่าไม่มีโอกาสที่จะได้ราคาแล้ว
ครับ
ขึ้นมาเป็น 3-4 โล
ครับผม
นี่คือการเห็นความแตกต่าง
ค่ะ
ครับแตกต่างครับ
และลูกทรงเป็ดนะมันเปลี่ยนแปลงยังไงครับ
มันเปลี่ยนคือว่ามันอ้วนนะกลมเบ่งพูออกมาสวยอะครับเบ่งพูออกมาสวยโอ้ทรงนี้คือขายลงกล่องได้นะเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยครับนั่นสวยอย่างนั้นเลยครับ
ดีค่ะรู้สึกว่าดีค่ะประทับใจมากเลยค่ะ
ดีครับประทับใจมากเลยครับ
โอ้โห
เขาใช้ก็เลยใช้ต่อเนื่องมาเลยค่ะ
ใช่
เดี๋ยวผมถามก่อน
ครับ
ตอนนั้นพี่คมคายเก็บเงินได้เยอะไหมตอนช่วงที่คิดว่าไม่ได้เงินแล้วอะ
อ๋อ
หลังจากที่ใช้ไปแล้วอะ
ก็ปีที่แล้วเรามันคือมันไม่ได้ติดดกเนาะแต่ว่ามันก็ลูกมันโตมันเนาะ
ครับ
เราก็ขายได้ประมาณสัก 50,000 กว่าบาทเนาะ
ถือว่ายังไงครับพี่ผลครับ
ก็ถือว่ามันดี
เราถือว่า
ดีจากที่มันจะไม่ได้
ผ่านดีครับ ดีใช้ได้เลยครับ
ใช้ได้เลย
ครับมันก็ได้ประมาณนี้ก็คือผมก็พอใจครับ
ครับ
แต่ปีนี้ยิ้มได้แล้วเนี่ยต้น
ครับ
แต่
นึงก็เห็นเงินหมื่นแล้ว
ค่ะแล้วแต่ปีนี้นะ
ครับ
รู้สึกว่าดีสวนที่เขาไม่ได้เขาไม่ได้ใช้อ่ะคือเขาร่วงแหละอย่างสวนข้างข้างกันเนี่ยค่ะเขาร่วงหมดเลย
อ๋อเหรอ
ค่ะเขาร่วงเขาเคยบอกเขาไปใช้เขาใช้ชุดเดียวเขาบอกเขาไม่มีตังค์ซื้อไม่ก็ไม่รู้จะว่าไงเนาะ
ครับ
เขาก็ร่วงอ่ะเนี่ยร่วงหมดเลยขนาดลูกเป็นกิโลฝ่าแล้วยังร่วงตุ๊บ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 เนาะ
ลูกโตๆครับครับร่วงไปเยอะเลย
หล่ นแทบจะไม่มีขายอ่ะคิดดู
โอ้
ของเขาดกมากเลยนะของเขา
แต่ของเราไม่ร่วง
ครับ
ดกมากเลยนะแต่ไม่เหลือ
ครับ
ครับ
ผมถามต่อตอนนั้นหลังจากบูมลูกเสร็จเก็บผลผลิตเสร็จได้ตังค์เรียบร้อย
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วพี่ดูแลยังไงจนมาถึงปีนี้อะตอนนั้นคือเมื่อมิถุนาแล้วสิเนาะ
ครับครับมิถุนาแล้วครับ
มิถุนาปีแล้วที่เก็บเสร็จสิ้นเนาะ
ค่ะ
ครับผม
แล้วพี่บำรุงยังไงต่อพอพี่เห็นว่าเฮ้ยได้ผลดีอะแล้วพี่ใช้คู่หูในการบำรุงรักษาดูแลยังไงต่อครับ
พอเราเก็บลูกไปเสร็จค่ะอาจารย์เราก็พ่นเนาะพ่นทำใบแล้วก็ลงตามโคนด้วยเนาะลำต้นแล้วก็ลำ ทรงพุ่มด้วย
ครับ
ค่ะ
คือล้างดิน
เหมือน
ฉีดล้างดิน
ลงพื้นดิน
ทั้งพื้นดินด้วย
เขาบอกว่าล้างดินมาดีก็เลยทำตามเขาอะค่ะลงดินเลย
ลงดินครับฉีดละทาง
ครับ
ล้างสารล้างอะไรฉีด บริเวณทรงพุ่มใต้โคนครับ
ใต้โคน
ครับผม
และตามกิ่งอะไรต่างๆ
ตามกิ่งอะไรต่างๆก็ฉีดใบฉีดอะไรไปด้วยเราก็ฉีดล้างดินไปก่อนรอบนึง
ได้หมดเลยค่ะได้หมดเลย
โอ้
ผ่านไปก่อนแล้วค่อยมาฉีดใบทำใบอะไรอีกทีหนึ่งครับเป็นรอบ
ครับ ฉีดลงดินเพื่อล้างดิน
ครับล้างดิน
ล้างสาร
ครับ
ล้างสารล้างอะไรเนี่ยครับ
ล้างอะไรฆ่าเชื้อราอะไรพวกนี้แหละค่ะ
ครับ
อ๋อ
ค่ะ
พอพูดถึงเรื่องนี้ แล้วปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรค นะครับแมลง
ครับ
ก่อนหน้านั้นเป็นยังไงครับผมลืมถามไป
อ๋อช่วงตอนก่อนที่เราไม่ใช้แมลงมันก็ชุกก็ชุมนะแต่พอเรามาใช้อันนี้ประจำประจำก็ไม่ค่อยจะมีแมลงเท่าไหร่ก็ไม่ได้ใช้ยาพวกฆ่าแมลงถี่จนเกินไปครับ ก็ใช้บ้างแต่
อ๋อ
แล้วเขาบอกว่าสวนอื่นเขาบอกว่าทำไมสวนพี่ไม่มีหนอนเลยเขาบอกว่าเนี่ยฉันไม่ได้เอาอะไรมากะลูกมันเลยนะแต่ว่ามันก็ไม่มีหนอนนะคะ
ว่า
อ๋อ
หนอนก็ไม่เข้าเนี่ยไม่เจาะไม่มีครับ
หนอนก็ไม่เข้า
เอาแล้วโรคที่ทั้งต้นอะไรล่ะครับพวกท็อปอะไรต่างๆพวกมีไหมครับปัญหาเรา
มันก็มีค่ะแต่
ก่อนหน้านั้น
ก่อนหน้านั้นมันก็มีค่ะแต่แล้วก็พ่นตัวนี้ลงไปแล้วพ่นใบพ่นลำต้นลงตามแผลตามอะไรรอบไปหมดเลยค่ะ
ครับ
เราจะพ่นทุกครั้งเราจะพ่นลูกพ่นอะไรกันแล้วแต่เราก็พ่นลงแผลด้วย พ่นลงแผล
แล้วเห็นวิธีการเปลี่ยนแปลงของพวกแผลพวกอะไรไหมครับ
มันก็แห้งค่ะมันก็ดีขึ้นค่ะ
อ๋ออันนี้ถือว่าพอใจไหมครับ
ครับพอใจครับ
แล้ววันนี้ครับพอหลังจากที่เราดูแลน่ะเราใช้กี่วันพ่นทีกี่วันพ่นทีครับในของคู่หูมหัศจรรย์นะครับ
ก็ผมจะอยู่ประมาณ7 วันอาทิตย์เนี่ยแหละครับอาทิตย์หนึ่งถ้าใบมันแก่มันอะไรดีแล้วผมก็จะประมาณ10 วัน
10 วัน
ครับ10 วัน
แล้วตอนที่เขาออกดอกนะเราใช้วิธีการพ่นยังไงครับตอนนั้น
10 วัน
ก็พ่นอย่างต่อเนื่อง
ต่อเนื่อง
อ๋อเหรอครับไม่ได้มีอะไรพิเศษเลย
ครับต้นต่อเนื่องไม่ครับ
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ
ไม่มีอะไรพิเศษครับ
อ๋อเหรอครับผม
ค่ะ
ครับผม
เรียกว่าพ่นต่อเนื่องมาเลยที่ไม่ต้อง
ครับครับไม่
ก็
เพิ่ม
ต้องเพิ่มครับ
จะมาเพิ่มตอนที่มันมีลูกแล้วเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
ที่มันมีลูก
ตั้งแต่ออกไข่ไก่มา
ไข่ไก่อะพ่อ
ค่ะ
ประมาณเราก็ฉีดพ่นมาเรื่อยๆครับครับ
โอ้ พอไล่มาจนถึงไข่ไก่ ตรงนั้นล่ะที่เราจะเพิ่มเข้าไปถูกไหมครับ
ครับครับครับ
ค่ะค่ะ
ปีนี้ ต้นเดิมจากเมื่อปีที่แล้วอายุ5 ปีปีนี้เป็นอายุ6 ปีถูกไหมครับ
ครับ ครับ
6 ปีเนี่ยตอนนี้ ติดผลติดลูกนี่กี่ต้นครับ
ประมาณ10-15ต้นค่ะ
15 ต้นประมาณ
15ต้น
ครับครับ
ค่ะ
คาดการณ์ให้ผมได้ไหมครับว่าจะสัก กี่กิโลกัน <laughs> กี่ตันกันเนี่ย15 ต้นเนี่ยถูกไหมครับ
ก็ผมคิดว่าก็น่าจะได้สูสี2 ตันนะ
2 ตัน
ครับ
อืม
2 ตัน
โอ้ย
คนเข้ามาดูเขาก็บอกว่าทำไม ทรงสวยดีเขาประมาณนี้
น้ำสวย
เขาก็บอกว่าใช้ตัวไหนน้องเขยเมื่อวานน้องเขยน้องสาวมาดูเขาบอกใช้ตัวไหนก็บอกใช้ตัวนี้อะไรแบบนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาตัดทุเรียนชุดนี้เขาก็จะเอาไปใช้เหมือนกันค่ะ
ไอ้ตัวนี้แหละ